ครับไปต่อดีกว่าครับ พยากรณ์ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2563 สำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมภ์นะครับ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่าง 21 มกราคมถึง 19 กุมภาพันธ์ของทุกปีครับ
ครับผม โดยทั่วไปนะครับได้ไพ่สี่เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญก็แปลว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินทองให้ความสำคัญกับเรื่องของผลประโยชน์นะครับชาวราศีกุมก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยนะครับ พยายามระมัดระวังตัวจนทำให้เหินห่างจากสังคมนะครับช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงของเงินทองเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเข้ามาช่วงของความมั่นคงในชีวิตจะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับเริ่มมองว่าทำอย่างไรถึงจะได้เงินมากขึ้นได้ความสุขความสบายในชีวิตที่มากขึ้นนะครับ
ครับ ต่อไปเรื่องการงานครับ
ครับการงานของชาวราศีกุมนะครับเป็นไพ่2ดาบนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานของชาวราศีกุมจะเป็นช่วงที่นะครับประคับประคองงานของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้จะอยากเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงจังหวะนี้ก็ไม่มีจุดที่มันแน่ใจจุดหรือจุดที่มันดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นพัฒนางานของตัวเองให้ดีจะดีกว่านะครับช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีกุมนะครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องการสื่อสารการติดต่อการเจรจาหรือการทำให้เจ้านายเขารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย นะครับ ไม่มีใครรู้เลยว่าคุณกำลังทำอะไรหรือคุณทำงานได้ดีเพียงไรนะครับเพราะนั้นการไปเล่าการไปบอกนะครับการประกาศให้เขารู้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ชาวราศีกุมบางท่านที่ต้องการเปลี่ยนงานย้ายงาน ควรที่จะ พูดคุยขอความช่วยเหลือนะครับหรือประกาศให้โลกรู้ว่าคุณต้องการเปลี่ยนงานถึงจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลง นะครับ ชาวราศีกุมที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้นะครับก็ระมัดระวังอาจจะมีการถูกหลอกนะครับให้คุณตัดสินใจที่จะซื้อทรัพย์สินหรือเซ็นสัญญาอะไรที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับอะไรก็ตามที่ไม่รู้ นะครับไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับไม่สามารถควบคุมได้อย่าไปยุ่งกับมันและจะทำให้ชีวิตของคุณปลอดภัยครับ
ครับ ก็คือ ต่อไปเรื่องการเงินครับ
ครับการเงินสำหรับชาวราศีกุมนะครับช่วงจังหวะนี้ชาวราศีกุมเองนะครับเงินก็ยังไหลยังมีเงินนะครับการเงินยังมั่นคงการเงินยังดีอยู่นะครับเพราะนั้นคุณได้เงินมาเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่านะครับคุณเองอาจจะเสียเงินในเรื่องที่เกี่ยวข้องกันใช้เงินตอบสนองอารมณ์ตัวเองอย่างเช่นไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์หรือซื้อข้าวซื้อของเพื่อให้ตัวเองสบายใจเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีกุมที่กุ้มกังวลเครียดมีปัญหาก็จะทำให้กระเป๋าฉีกได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามปรับเรื่องอารมณ์จิตใจตัวเองนะครับหรือจัดห้องจัดที่ทำงานให้มันดูดีให้มันมีความสุขแล้วปัญหาในเรื่องการใช้เงินของคุณจะลดลงนะครับ
ครับต่อด้วยความรักครับ
ครับความรักสำหรับชาวราศีกุมนะครับช่วงนี้ได้ไพ่เดทครับเพราะฉะนั้นความรักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มัน สำหรับราศีกุมบางคนนะครับที่เป็นหนุ่มโสดก็อาจจะต้องโสดต่อไปนะครับอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกต้องการให้ใครสักคนนึงเข้าใจตัวเองขี้ใจน้อยงอแงนะครับส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับก็อาจจะ กลายเป็นคนที่ขี้ใจน้อยงอแงเรื่องมากหงุดหงิดจนในที่สุดก็อาจจะทำให้มันเลิกกันนะครับ ชาวราศีกุมที่แต่งงานมีครอบครัวช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่ต้องปรับจูนอารมณ์ให้เข้ากันใหม่นะครับช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ห่างไกลกันทำงานไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทำให้เกิดความระแวงแคลงใจทำให้เกิดปัญหาในเรื่องความรักเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็คุยกันดีๆนะครับสื่อสารกันดีๆเจอ พูดคุยกันดีๆแล้วจะทำให้ความรักเนี่ยกลับมาดีได้นะครับ ช่วงนี้การน้อยใจการงอนที่ไม่มีสาเหตุ มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับการขอโทษการพูดความในใจว่าต้องการอะไรกันแน่จะทำให้ความรักยืนยาวขึ้นนะครับ
ครับก็ไปเรื่องสุขภาพต่อครับ
ครับ ความรักของสุขภาพของชาวราศีตุล ราศีกุมนะครับ สุขภาพของชาวราศีกุมได้ไพ่ราชาดาบมันแปลว่าช่วงนี้คุณสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ แต่คุณเองอาจจะตรากตรำทำงานหนักมากเกินไปมีความเครียดมากเกินไปจนทำให้เกิดสภาวะของร่างกายนะครับที่มันเป็นกล้ามเนื้อมันแข็งตึงปวดเมื่อยนะครับก็ไปนวดไปสปาซะนะครับบางท่านเนี่ยทำงาน มากเกินไปจนกลายเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้นะครับก็ ไปหาหมอนะครับหรือหมั่นลุกขึ้นเดินนะครับออกกำลังกายบ้างก็จะทำให้ปัญหาออฟฟิศซินโดรมไม่เกิดขึ้นบางท่านอาจจะเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกริดสีดวงนะครับซึ่งมันมาจากเรื่องการนั่งมากเกินไปนะครับเพราะนั้นลุกเดินนะครับบ่อยๆก็จะทำให้คุณสุขภาพแข็งแรงและไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ครับต่อไปคำแนะนำจากไพ่ครับ
ครับคำแนะนำจากไพ่นะครับช่วงนี้ ขึ้นมาเป็นไพ่9ดาบคุณมีความเครียดความกลุ้มความกังวลมากเกินไปมันก็เลยทำให้งานของคุณทำให้ชีวิตของคุณงานของคุณหรือทุกๆอย่างของคุณมันรู้สึกแย่แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ความรู้สึกแย่ครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นทำใจร่มๆมีความสุขเยอะๆนะครับแล้วก็มองหาวิธีแก้ไข นะครับด้วยความใจเย็นด้วยความเบิกบานใจ นะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแล้วคุณก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีครับ
ครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับ ดวงเดือนพฤศจิกายนสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมนะครับ